สวัสดีครับนักเรียน ครับผมในวันนี้ก็จะมา ทบทวนนะครับ ก่อนสอบปลายภาควิชาฟิสิกส์ของเรานะครับ ในเทอมเทอมหนึ่งภาคเรียนที่สองนะครับเทอมหนึ่งของเรา นะโอเค ในในการสอบนะครับมันก็จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ทั้งหมดเลยนะไฟฟ้า ดี ซี นะครับ ซึ่งก็จะสรุปนะครับเป็นสูตรสมการให้เรียนดูเนี่ยได้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะเป็นเรื่องของสรุปสูตรก่อนแล้วกันนะครับ ไฟฟ้า ดี ซี Direct Current มีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีเรื่องของ อ่าเดี๋ยวนะ ดี ซี นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของ นิยามของกระแสไฟฟ้านะครับ I จะเท่ากับ Q ส่วนด้วย T อ่าตัวที่หนึ่งนะครับ อันที่สองมีอะไรอีกอ่ะก็คือจะมีตัว อ่า I นะครับ จะเท่ากับ เอ็น อี วี เอ นะฮะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความเร็วรอยเลื่อนนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของจำนวนอนุภาคนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ปริมาณประจุทั้งหมดหารด้วยประจุของอิเล็กตรอนนะครับ โอเคสามตัวนี้ จากตัวนี้ก็เป็นกราฟนะครับ เป็นกราฟบอกระหว่าง ค่าของ I กับค่าของ T นะครับ เราก็ได้ว่าเป็นพื้นที่นะครับ ใต้กราฟนี้จะมีค่าเท่ากับ ประจุนั่นเอง โอเค จากนั้นจะมีเรื่องอะไรอีกนะครับ ก็จะมีเรื่องของ อ การต่อวงจรนะครับ การต่อวงจรโดยเกี่ยวกับเรื่องของความต้านทาน ก็คือตัว R นะครับ ตัว R มีอะไรบ้างล่ะ มันก็คือจะมีอนุกรม นะ แล้วก็ขนาน นะครับ ต่ออนุกรมต่อขนาน อันนี้ออกสอบด้วยนะฮะ เรื่องของ V เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับนั่นก็คือเป็นการคำนวณวงจรไฟฟ้าพื้นฐานง่ายๆนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ ที่มันเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีเรื่องของ อันนี้อ่านมีอ่านแถบสีนะครับ อ่านค่า R จาก จากสี อันนี้มีนะครับ มีด้วยอีกหัวข้อหนึ่ง โอเค จากนั้นนะครับก็จะเป็นตัวกฎเคอร์ชอฟนะครับ ใช้สองข้อเลยก็คือ เค ซี แอล แล้วก็ เค วี แอล เค วี แอล นะครับสองตัวนี้ก็ ออกสอบด้วย นะฮะมีอะไรอีกล่ะ ก็จะมีในเรื่องของ เอ่อนึกซิจะมีเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ อ่าประสิทธิภาพของ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ก็คือตัวนี้จะเท่ากับ out ส่วน in คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน อันนี้ออกสอบไหม เหมือนจะไม่ออกแค่อันนี้อ่าเหมือนจะไม่ออกนะครับ โอเค ตัดทิ้งไป อ่าเปลี่ยนมานะครับ ก็จะมาเป็นในเรื่องของการปรับแต่งดีกว่า เออ ใช่นะครับ การปรับ แต่งเครื่องวัดนะครับ ตัวกัลวาโนมิเตอร์นะก็จะมีการต่อนะครับ ต่อ shunt ต่อ multiplier นะครับ มีสองตัว นะ ถัดจากเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ คิด ค่าไฟ การแค่ไฟนะครับ ก็รวมๆแล้วมันก็ก็หลายเรื่องอยู่นะครับ ก็สร้างปัญหาคิดว่าจะ สร้างปัญหาให้กับนักเรียนนะครับ ถ้าไม่อ่านทบทวนเนี่ยโอ้โหยากนะครับ ยากรับประกันเลยว่าทำไม่ทันแน่นอนนะครับ ในการสอบปลายภาค เพราะนั้นก็คือต้องสรุปเฉพาะเนื้อๆนะครับ ใจความสำคัญที่น่าสนใจนะโอเคทีนี้ก็กลับมาดูที่ตัว เนื้อเรื่องของเรานะครับว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้ก็คือทำสรุปมาให้นะครับ จากในข้อสอบ แต่ว่า จะพูดไม่หมดนะครับพูดเฉพาะที่มันมันเกี่ยวข้องแล้วกัน นะฮะ โอเค เริ่มต้นดูนะครับ ในข้อที่หนึ่งนี้อ่าทำไงดี ข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าลวด เส้นหนึ่ง นะลวดเส้นหนึ่งนะครับ มีประจุไฟฟ้าเนี่ยมีขนาดบวกสิบ ไมโครคูลอมอ่าสิบคูลอมนะครับ แล้วก็ลบสี่สิบคูลอมเคลื่อนที่สวนทางกันอ่าสวนทางกันนี้นะครับ ใช้เวลาในการเคลื่อนที่สวนกันก็คือสิบวินาที โจทย์ให้หาค่าของกระแสไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็หมูเลย I จะเท่ากับ Q ส่วน T Q คิดไงล่ะ อันเนี้ยมักจะผิดกันเยอะนะครับ เขาคิดปริมาณประจุทั้งหมด นั่นก็หมายถึงว่าใช้ขนาดของ ประจุนะครับ มาบวกกันเลย สิบ บวกกับ สี่สิบ ส่วนด้วย เวลาของเรานะครับ ดังนั้นก็คือข้างบนเนี่ยห้าสิบ ส่วน สิบ ก็คือเป็น ห้า แอมแปร์ อ่าโจทย์ก็ประมาณนี้นะครับในข้อที่หนึ่งนะข้อแรก ข้อที่สองครับ อ่าเขาบอกให้อิเล็กตรอนนะครับ อิสระจำนวนคือบอกค่า n มาให้เท่านี้ เวลาเท่านี้นะครับ จะมีกระแส ให้หาค่าของกระแสเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะคิดนะครับกระแสเนี่ยจาก Q ส่วน T Q จะคิดจะต้องแปลนะครับมันเป็นตัว จำนวนของอิเล็กตรอนเนี่ยเราก็จะได้ว่า จากสมการที่เขียนให้ตอนต้นนะครับ n จะเท่ากับ Q ส่วนด้วย E นะปริมาณประจุทั้งหมดหารด้วยประจุของอิเล็กตรอนนะครับ ดังนั้น Q เราจะได้เป็นตัว n คูณกับ e แล้วก็มาแทนเข้าไปครับในนี้ n คูณ e ส่วนด้วย t อ่าค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับ แล้วก็มาคิดตัวเลขกันนะครับ ก็จะได้เป็น สิบกำลังสิบเก้า คูณกับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า ประจุอิเล็กตรอนจะไม่ได้บอกให้นักเรียนต้องจำได้นะครับ แล้วก็หารด้วย หนึ่ง คือเวลา ออกมาตัดโชว์ๆไปนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดหก แอมแปร์ อ่าประมาณนี้ข้อที่สอง โอเคเนาะ อ่าต่อไปครับ ข้อที่สาม อิเล็กตรอนมีอัตราเร็วลอยเลื่อนนะครับ บอกค่าของ v มาให้อ่าบอกค่าของ v มาให้เท่านี้ ความเร็วไหมอ่าความเร็วลอยเลื่อนนะครับ มีพื้นที่ตัดบอกค่า a มาให้ มี n ให้หาค่าของ i อันนี้ก็ใช้เรื่องของ i เท่ากับ ne va นี่ว่านะครับของเรา n ของเราก็คือ สิบกำลังสามสิบ คูณกับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า คูณกับ หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง อันนี้จะเห็นว่าตัวเลขง่ายมาก ก็อย่างที่บอกนะครับอย่างที่รู้ๆกันว่าเปลี่ยนตัวเลขแน่นอนนะตัวเลขนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตารางมิลตารางเซนต้องเปลี่ยนได้นะครับ อาจจะเป็นมิลลิเมตรต่อวินาทีอะไรก็คือต้องเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้เรื่องของหน่วย อันนี้จะเอามาให้ดูว่าแต่ละข้อมันมีอะไรบ้างนะครับที่เป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆ ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลัง สิบเอ็ด อะไรแบบนี้นะครับ แอมแปร์ซึ่งตัวเลขมันเวอร์ก็ช่างมันนะครับ เพราะว่าสมมุติขึ้นมา อ่ะ ต่อ ข้อที่สี่ครับ เดี๋ยวก็มีข้อสอบอยู่ตรงนี้แต่ว่าค่อยดูดูไปแล้วกันนะบางทีก็จะตัดไปตัดมาก็ไม่เป็นไร นะเอาว่ามันมีอะไรบ้างก็ก็มาดูตามไปนะครับ ข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่า ตึ๊ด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 เกี่ยวกับ สภาพต้านทานนะครับ R เท่ากับ rho L ส่วน A ซึ่งตะกี้ไม่ได้เขียนเนาะ สงสัยไม่ได้เขียนให้นะครับ โอเคไม่เป็นไร R เท่ากับ rho L ส่วน A นะครับ มีด้วยออกข้อสอบนะ ก็ออกข้อสอบมีอยู่จำนวนนะครับ หนึ่ง สอง สาม <coughs> มีอยู่สามข้อนะครับ ตัวนี้มีสามข้อ ง่าย ง่ายยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เขาบอกว่า อ่าลวดโลหะตัวหนึ่งนะครับ ก็มีลวดอันหนึ่งในก็วาดรูปไปนะครับ มี R เนี่ยบอกให้เท่ากับหนึ่งโอห์ม แล้วก็ความยาว นะเขาบอกว่ามีความยาวแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มันใหญ่ๆหน่อย ฟืบ เพิ่มขึ้นไปสี่เท่า หมายถึงว่า อ่ามีขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย สี่เท่า แล้วก็มีค่าของความยาวเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเผื่อว่ากำหนดให้ตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็น แอล หนึ่ง นะ อันนี้ก็จะกลายเป็น สี่ แอล หนึ่ง นะ แต่ปัญหาก็คือถ้าอันนี้เป็นตัว A A คือพื้นที่หน้าตัดนะครับ เป็นวงกลม ลวดตัดแล้วเป็นวงกลม นะฮะ เราเราอย่าไปใช้เป็นอ่า เอ สอง จะเท่ากับ สี่ เอ หนึ่ง เนี่ยผิดนะครับ ไม่ใช่นะ ห้ามเลยนะครับ ห้ามเขียนว่า เอ สอง จะเท่ากับ สี่ เอ หนึ่ง อันนี้ผิด นะไม่ได้นะครับ เขียนอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ใช่พื้นที่หน้าตัด ถ้าบอกเป็นพื้นพื้นที่หน้าตัดเนี่ยโอเคใช้ใช้แง่ไม่ผิด แต่อันนี้ไม่ได้นะครับ ห้ามห้ามเลย ก็ต้องมาดูว่าไอ้เจ้าพื้นที่หน้าตัดเนี่ยมันคิดจากตัว พาย r กำลังสอง นะสมมตินี้เป็นเลขหนึ่ง โอเคนะครับ ถ้าเผื่อว่าเราคิดเป็นตัว เอ สอง เนี่ยมันก็ได้ว่า ปึ๊บพายเหมือนเดิม เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นเป็นสี่เท่า แสดงว่ารัศมีก็คือเพิ่มเป็นสี่เท่าเช่นกันนะครับ ทั้งหมดกำลังสองเราก็ได้ว่า เอ สอง เนี่ยมันจะมีค่าเป็น สิบหก นะครับ ดูนะ สิบหก พาย r กำลังสอง หรือได้ว่า เอ สอง จะเท่ากับ สิบหก เอ หนึ่ง นะ ดูนะครับ ความสัมพันธ์ต้องเป็นอย่างนี้ ห้ามนะครับ เป็น สี่ เอ หนึ่ง ไม่ได้ ต้องเป็น สิบหก เอ หนึ่ง โอเค จากนั้นทำไงต่อนะครับ เราก็จะมีการเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบก็คือเริ่มต้นนะครับ ก็เนี่ยคิดตอนแรกนะครับ R เริ่มต้นก็คือ หนึ่ง จากสมการนี้ R เท่ากับ rho เป็นค่าคงที่ L ก็ แอล หนึ่ง นะครับ ส่วนด้วย A ก็คือ A ตอนเริ่มต้น อ่า เท่านี้นะครับ เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สองนะครับ เขาต้องการให้หาความต้านทานที่เปลี่ยนไป ก็ตั้งเป็น R นะครับ ไม่รู้ค่า ต้องการหาคือตัวนี้ rho L นะครับ บอกแล้วก็คือเป็น สี่ แอล หนึ่ง นะครับ เพิ่มเป็น สี่ เท่า ส่วนด้วย A นะครับ ดูนะ ถ้ามองนะครับ เอ สอง ของเราก็คือ สิบหก เอ หนึ่ง โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปครับ เป็น สิบหก เอ หนึ่ง โอเคเนาะ ก็จะได้นะครับ ตัวนี้ก็คือ หนึ่ง ส่วนสี่ rho L หนึ่ง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง เป็นสมการที่สอง จากนั้นก็มาคิดตัวแปรนะครับ อาจารย์ก็จะใช้เป็น เนี่ยดูนะกำจัดตัวแปรให้หมดไปนะครับ จะใช้เอามาหารกันนั่นเองเนาะ ก็ได้ว่าสมมติเอาเป็นหนึ่งหารสองนะครับ หรือใช้สองหารหนึ่งก็ได้แล้วแต่นะฮะอันนี้อาจารย์เขียนว่าเป็นหนึ่งหารสองนะครับ ก็หนึ่งก็อยู่หนึ่งไป ซ้ายอยู่ซ้ายนะครับ อ่าหนึ่งส่วน r หนึ่งส่วน r นะ จะมีค่าเท่ากับ อันนี้เป็นตัวแปรตัวสักตัวหนึ่ง เอาเป็น x ก็ได้ครับ rho L หนึ่งส่วน a หนึ่งเนี่ยให้เป็น x แล้วกัน x นะครับ ส่วนด้วย อ่าดูนะ อันนี้ย้ายขึ้นมานะครับ จากหารก็เปลี่ยนมาเป็นคูณ ก็คูณด้วยสี่ โอเคเนาะสี่นะครับ ส่วนด้วย x จะงงไหมเนี่ย ตัดโชะโชะไปนะครับ ดังนั้น r ก็มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสี่ หรือ ศูนย์จุดสองห้า โอห์ม จะงงการแก้สมการไหม ไม่น่างงเนาะอ่ะถ้าเผื่อว่าเขียนให้มันเต็มฟอร์มของเขานะครับ ก็จะเขียนได้ว่า เดี๋ยวนะ เอาตรง อ่ะหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเปลี่ยนสีใหม่ นี้ดีกว่า <laughs> กลัวจะงงนะ จะงงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่น่างง หนึ่งส่วน r นะครับ เท่ากับ rho L หนึ่งส่วน a หนึ่ง อ่ะ เปลี่ยนสีก่อน เอาสีอะไรดีเอาสีนี้นะครับ อึ๊บ แล้วก็คูณด้วยนะครับ คูณด้วย อ่ะดูตรงนี้ ก็จะได้นะครับว่า สี่ เอ หนึ่ง ส่วนด้วย rho L หนึ่ง ก็คือมาหารนะครับ เปลี่ยนหาเป็นคูณกับเศษส่วน อันนี้คือตัวส่วน โอ้จะละเอียดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะจะมากเกินนะครับ เดี๋ยวจะงงนะ ตัดตัดโชะโชะไปนะครับ ก็เป็น ห หนึ่ง เท่ากับ สี่ R R ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ R ประมาณนี้เออช่างมันเถอะนะครับแก้สมการไม่น่าไม่น่ายากอ่ะโอเคผ่าน จากนั้นก็ขยับต่อมา ข้อที่อะไรเอ่ยข้อที่ห้า อ่าข้อที่ห้าดูสิ ลวดทองแดง มีความต้านทานเริ่มต้นหนึ่งโอห์ม ตัวเลขเปลี่ยนแน่นอนนะครับแต่ดูหลักการในการคิดแล้วกันถูกดึงให้มีความยาวเพิ่มขึ้นเป็นห้าเท่า อ่านี่คือ เอ หนึ่ง แอล หนึ่ง นะครับเขียนอย่างเงี้ยรับประกันว่า มันจะไม่งงนะครับเขียนอย่างนี้เลยนะแล้วก็เขาบอกอะไรบ้างนะครับบอกว่า ดึงให้ยาวเป็นห้าเท่าของเดิม ก็คือเป็น ห้า แอล หนึ่ง นะ เอ สอง ไม่รู้นะครับต้องการหาคือ R เนี่ยเท่าไหร่ นะทีนี้ถ้าเป็นลวดเส้นเดิมนะครับ ถ้าเป็นลวดเส้นเดิมอ่านแล้วเนี่ยมันคือเป็นลวดเส้นเดิมแล้วถูกทำให้มันยาวขึ้นอย่างเงี้ย ต้องใช้ concept อันนี้สำคัญมากนะครับก็คือต้องใช้เรื่องของปริมาตรนะก่อนนะครับก็คือเลขหนึ่งจะเท่ากับปริมาตรหลังที่ยืดแล้ว คือปริมาตรไม่เปลี่ยนแปลงแต่ความยาวหรือพื้นที่เนี่ยมันเปลี่ยนไปแต่ปริมาตรเนี่ยคงเดิมแน่นอนพอเป็นลวดเส้นเดิม โอเคไหม อ่าตามนี้นะครับเราก็จะได้ว่า ปริมาตรของทรงกระบอกก็คือพื้นที่หน้าตัดนะครับ ของตอนแรกคือ เอ หนึ่ง คูณกับความยาว นี่คือปริมาตรนะพื้นที่คูณกับความยาว คือปริมาตรตอนแรกเท่ากับ เอ สอง อ่า เอ สอง เอ สอง นะครับเดี๋ยวดูซิ เอ สอง นะครับใส่ไป เพิ่มขึ้นเป็นห้าเท่าก็คือ ห้า แอล หนึ่ง ตรงนี้จะได้อะไรนะครับจากสมการนี้จะได้ความสัมพันธ์ว่าเมื่อถูกยืดออกไปเป็นห้าเท่าเนี่ยพื้นที่หน้าตัดมันจะหดไปเหลือเท่าไหร่ นั่นคือเราจะรู้นะครับตัดนี้โชะตัดโชะไปนะครับเราก็ได้ว่า เอ สอง เนี่ยมันจะเท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วนด้วยห้า เนี่ยเราจะรู้นะครับว่าพื้นที่มันถูกลดไปห้าส่วน ถูกลดลงไปห้าส่วน นะทำไงต่อ ก็เข้าสู่กระบวนการคิดเหมือนเดิมนะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือ r เท่ากับหนึ่งเนาะ rho แอล หนึ่ง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง เป็นอาจารย์เขียนเปลี่ยนอย่างเงี้ยเท่ากับ x แล้วกัน x หมายถึงตัวแปรนี้ นะให้เข้าใจนะครับไม่ใช่ x เท่ากับหนึ่งนะ x คือตัวแปรนี้นะทั้งตัวนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับตอนหลังก็คือต้องการหา r จะมีค่าเท่ากับ เอ่อ rho L นะครับเพิ่มเป็นห้าเท่าก็เป็น ห้า แอล หนึ่ง ส่วนด้วย a นะครับ เอ สอง ของเราดูนะจากสมการนี้เอาเข้ามาใส่นะครับ ก็จะได้เป็นห้าส่วนด้วย เอ หนึ่ง หรือเขียนนะครับให้มาดูสวยงามก็คือเป็น ยี่สิบห้า rho แอล หนึ่ง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง หรือ r จะเท่ากับ ยี่สิบห้า x เป็นสมการที่สองนะครับ x มันก็คือ rho L ส่วน อ่า rho แอล หนึ่ง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง นั่นคือตัว x ของอาจารย์ ได้แล้วเนาะ ก็เอา สองตั้งหารด้วยหนึ่ง ดีกว่า สองก็คือ r นะครับ หารด้วยหนึ่งก็คือหนึ่ง ส่วนด้วย ยี่สิบห้า x เหมือนเดิมนะครับสองตั้งหารด้วยหนึ่ง หนึ่งคืออะไรนะหนึ่งก็คือ x ตัดโชะโชะไปนะครับเพราะฉะนั้น r จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า โอห์ม r เท่ากับ ยี่สิบห้า โอห์ม เป็นไปได้ไหมก็ได้นะครับเพราะว่าจากความสัมพันธ์เนี่ย r แปรผันตรงกับความยาวแสดงว่าความยาวมาก r ก็เพิ่มตามไปด้วยอันนี้มันห้าเท่าเลยนะครับจากเดิมหนึ่งโอห์มกลายเป็นยี่สิบห้าโอห์มเลย โอ้เยอะมากนะครับเยอะมาก อืม โอเคผ่าน มีอยู่สามข้อนะครับเลยก็ลองค่อยๆดูแล้วกันนะ ปึ๊บ จากนั้นนะครับจากนั้น ก็จะคิดเรื่องของ การหาค่าความต้านทาน นะระหว่างจุด เอ บี นะครับก็รูป นะรูปเดี๋ยวอาจารย์ดูกัน ในข้อสอบมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สามข้อ อันนี้มีสามข้อนะครับ มีอะไรบ้างก็เอ่อไปดูในสมุดแล้วกันนะครับ <laughs> บอกไม่ได้นะ เน้นในสมุดนะครับไปดูนะ โอเค ที่น่าสนใจนะครับก็จะมีรูปที่มันเป็นลักษณะก็คือ เขาเรียกว่าเป็นรูปสมมาตรนะครับอยู่รูปหนึ่ง เดี๋ยวขอวาดรูปแป๊บหนึ่งนะ บอกเป็นแนวคิดนะครับแต่ว่าตัวเลขไม่บอกนะฮะนักเรียนก็ไป ลองทบทวนเอาเองนะครับตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็มีลากตรงกลางหนึ่ง โอเค สมมติว่ามันเท่ากันหมดเลยนะครับอ่าอย่างเช่น อันนี้เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวอ่าสอง สอง สอง สี่ สอง สอง สองอ่าแบบนี้จะคิดยังไงนะฮะหลักการนะครับในการคิดเนี่ยก็จะให้ทำอย่างนี้เลยนะถ้าเจอรูปที่มันสมมาตรนะครับ ก็ทำก็ทำการตัด วงจรเนี่ยครึ่งหนึ่ง คิดเพียงครึ่งเดียว คิดเพียงครึ่งเดียวนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยทำการคูณสองเข้าไป นะทำการคูณสองเข้าไปนะครับดังนั้นรูปที่เราตัดออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นรูปนี้ นะเป็นหลักการคิดนะครับ อ่านี่ไม่ได้เขียนนะนี่สองเหมือนกันนะอ่าสองสองนะครับนี่ก็สองแล้วก็สอง สอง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 อันนี้แปด แค่นี้นะครับตัวเดียว ก็คิดปกติเลยนะครับก็คือว่าอันนี้อนุกรมกันข้างใน สองบวกสองเป็นสี่นะครับบวกแปดก็เป็นสิบสอง นะมันก็จะเหลือรูปเลยครับเป็นอย่างนี้นะ ก็จะมี สองอยู่ข้างนอกนะครับตัวหนึ่งและข้างบนก็คือเลขสอง ตรงนี้ก็คือเป็น สิบสองนะครับก็คือมาจากสองอ่าแปดบวกสองเป็นสิบแล้วก็บวกสองนะครับเป็นสิบสอง อ่าตามนี้ แล้วเองก็ไปคิดนะครับไอ้ค่าของการหาค่าแบบขนาดเนี้ยเราก็ใช้เป็นสองคูณกับสิบสองส่วนด้วยสองบวกกับสิบสองนะครับได้มาก็คือเป็นเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสี่เดี๋ยวนะอะไรไม่แป๊บหนึ่งนะ สองคูณสิบสองนะครับข้างล่างก็คือเป็นสิบสี่ สิบสี่ตัดอะไรตัดได้มั่ง อ่าตัดไม่ได้ฮะ สอง หนึ่งนะครับสอง เจ็ด สิบสี่ก็จะได้เป็น สิบสองส่วนเจ็ดอ่ะช่างมันนะครับได้เป็นค่าค่าหนึ่งพอได้เสร็จเนี่ยที่สิ่งที่เราสนใจก็คือ อย่างนี้นะครับเรารวมเนี่ยปุ๊บอันนี้เป็นสิบสองส่วนเจ็ดและนี่ก็คือเป็นสอง เราได้เนี่ยเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่ ก้อนนี้ก็คืออย่าลืมนะครับว่ามันจะต้องมีสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยอยู่อีกด้านหนึ่งด้วย ก้อนนี้กับก้อนนี้เนี่ยค่าเท่ากันนะครับ ในการคิดคือนักเรียนได้ไอเนี้ยเท่าเท่าไหร่สมมติว่าได้สัก อ่าได้สักสิบนะครับสมมตินะอันนี้ได้สิบ ข้างล่างนี้ก็ต้องเป็นสิบด้วยนะครับสิบแล้วก็คิดแบบขนานก็คือใช้สิบส่วนด้วยสองนะครับก็คือห้า อะไรแบบนี้ นะ โอเคประมาณนี้นะครับอ่าอีกทีนึงถ้าเจอรูปขนาน ถ้าเจอรูปนะครับวงจรที่เป็นแบบสมมาตรโทษทีเป็นสมมาตรนะครับให้ตัดครึ่งหนึ่ง ตรงกลางนะครับให้คูณสองเข้าไป เราคิดปกติออกมาได้เท่าไหร่ ก็เอามาเท่ากับด้านล่างแล้วก็คิดแบบขนานนะครับได้คำตอบออกมา โอเคประมาณนี้ น่าจะเข้าใจเนาะแล้วก็ Wheatstone Bridge นะครับจะออกแบบสมดุลกับไม่สมดุลก็ลองไปดูเอาละกันนะสองแบบ สมดุลหรือไม่สมดุลก็ลองเดาว่าอาจารย์จะออกแบบไหน เออ ลองเดาๆใจดูนะครับว่าจะออกแบบสมดุลหรือไม่สมดุลอันนี้ไปลุ้นเอา โอเคผ่าน นานแล้วเนอะอีกอีกแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง สุกจะติวนานเหลือเกิน <laughs> โมเยอะ อ่ะต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นรูปวงจรขึ้นมานะจะเห็นว่าไม่มีตัวเลขนะครับอยากจะพูดแต่ concept ว่าคิดยังไงนะในข้อแบบนี้นะครับเอาว่า concept ว่าในการคิดละกัน จากรูปจงหากระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นกาวเป็นเส้นกาวนะครับ โอเคหากระแสไฟฟ้าก็คือใช้ V เท่ากับ ไอ อาร์ ปกติเนี่ย ในการคิดนะครับในการคิดทีนี้ก็ต้องดูทิศทางนะครับเราอาจจะกำหนดทิศทางสัก ค่าหนึ่งนะครับอาจารย์ก็กำหนดให้ตามเข็มเป็นบวก อะไรที่มันตามเข็มก็คือให้เป็นบวกหมดนะครับสมมตินี้ก็คือเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งอันที่หนึ่ง อันที่สอง เรามีสามตัวใช่ไหม พอจะได้ว่านะครับ อันนี้เอาเจ้าตัวหนึ่งเนี่ย ดูนะครับบวกเคลื่อนไปนะอันนี้ก็บวกนะครับเอาหนึ่งมาบวกสอง เอาหนึ่งมาบวกสองแล้วก็อันนี้ทวนเข็มก็ลบด้วยอันที่สาม โอเคไหมดูดูดู concept นะครับ หนึ่งกับสองเนี่ยไปทางเดียวกันไปตามเข็มก็คือบวกแล้วก็สามเนี่ยมันทวนเข็มก็ติดเครื่องหมายลบ จะเท่ากับ I ต้องการหา ใช่ไหม R โอ้ V เท่ากับ ไอ อาร์ ไม่ใช่ V เท่ากับ ไอ วี นะโทษที V เท่ากับ ไอ อาร์ เขียนผิด R ของเราก็คือเป็นการรวมรวมนะครับ มีอะไรบ้างก็มีตัวเนี้ยอ่าหนึ่ง สอง สาม นะรวม R สามตัวนะครับ ก็คือเป็น R sigma R นั่นเอง ได้แล้ว I จะเท่ากับไอ้เจ้าก้อนเนี่ย V ส่วนด้วย R ก็คือคำตอบนะครับ คิดอย่างนี้นะ ปัญหาก็คือว่าวนให้ถูกแล้วกันนะครับ ว่าไอ้เจ้า V เนี่ยคืออะไร โอเค ต่อมาครับ จากรูปจงหาศักย์ไฟฟ้าที่จุด A เราจะคิดศักย์ไฟฟ้าที่จุด A คิดยังไงนะครับ เราก็จะคิดเทียบกับจุดอ้างอิงจุดอ่าที่มันต่อกาวนะครับ อันนี้ก็คือเป็น V ที่ต้องการหาอ่าประมาณนี้อ่าโอเค ทีนี้ดูนะครับ เราจะต่อข้อแบบนี้เลย เทียบกับจุดไอ้เจ้าจุด earth ตัวเนี้ยนะได้ว่าจาก sigma E เท่ากับ sigma ไอ อาร์ เราจะใช้เป็นลูปข้างบนนี้ก็ได้ครับ จะเป็นลูปหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นลูปสองนี่ก็ไม่ผิดนะครับ แล้วแต่ถ้าใช้เป็นลูปข้างบนนะครับ ก็จะได้ว่าไอ้เจ้า อันนี้ก้อนที่หนึ่งเนี่ย v อ่าหนึ่งแล้วก็สองนะครับ sigma e ก็คือได้เป็น v ที่จุด A เนี่ยจะบวกกับไอ้เจ้าก้อนนี้นะครับหนึ่งแล้วก็บวกกับแหล่งจ่ายไฟอันที่สองเพราะมันตามเข็ม อันนี้งงไหม sigma e นะครับ จะเท่ากับ sigma ไอ อาร์ I เนี่ยจะได้จากข้อที่เจ็ดนะครับ I จากข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดนะอันนี้จากข้อเนี่ยที่เราคิดตอนแรกนะครับ จากข้อที่เจ็ดปึ๊บโอเค R ของเรามีอะไรบ้างก็มีตัวนี้ตัวเดียว ก็มาใส่ครับ ก็เป็น R ของไอ้เจ้าก้อนข้างบนเนี่ย เออจะงงไหมไม่งงเนาะอ่าลองลองคิดอันล่างดูนะครับ อันล่างคิดยังไง ก็ได้ว่า sigma e ก็คืออันนี้บน อันนี้ลูปบน อันนี้ลูปล่าง วี เอ บี จะมีค่าอ่าโทษนะ วี เอ นะครับไม่ใช่ วี เอ บี วี เอ มีอะไรบ้างนะครับ วี เอ sigma e ก็คือ วี เอ บวกด้วยเดี๋ยวนะ อันนี้ต้องเป็นเครื่องหมายลบนะครับใช่ไหมลบด้วยไอ้ก้อนนี้ อาจจะเป็นสามนะครับ อันนี้ก็คือ sigma e ของเรา เท่ากับ sigma ไอ อาร์ I ก็ดูแล้วนะครับ จากข้อเดิม จากข้อเจ็ดนะครับ R มีอะไรบ้างก็เนี่ยหนึ่ง สอง เสร็จเรียบร้อยอ่าโทษโทษเบอร์แล้วเขียนเลยเนี่ยอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ย้ายข้างดูแล้วกัน ในการเช็คคำตอบคือไม่ว่าบูลูปบนหรือลูปล่างนะครับ ต้องมีค่าเท่ากันเท่าเดิม ต้องมีค่าเท่าเดิมนะอ่าโอเค แล้วถ้าที่จุด B ล่ะคิดไง ก็เหมือนเดิมนะครับปืบปืบก็วนตัวนี้เลยนี่คือ V ที่ต้องการหา เราจะคิดเทียบกับจุดที่มันต่อกับสายดินนะครับ คิดง่าย V จุด B จะมีค่านะครับ เท่ากับอ่าลงนะวนขึ้นไปนะครับ ก็บวกด้วยไอ้เจ้าก้อนนี้ บวกอันที่หนึ่งเท่ากับ sigma ไอ อาร์ I ก็รู้แล้วนะครับ I ก็ค่าเดิม R ก็มีตัวเนี่ยตัวเนี้ยถ้าไม่มีก็ก็ไม่มีนะครับ แต่น่าจะมีแหละนะสักตัวหนึ่งนะครับ sigma ไอ อาร์ ก็ได้คำตอบง่ายมาก โอเคผ่าน สุดจะนานแล้ว อ่าโอเคเดี๋ยวรีบจบแล้วกันนะ จากรูปมีความต้านทานเท่าไหร่อ๋ออันนี้เป็นการคิดแบบเดี๋ยวนะ แถบสี อ่าไปดูแล้วกันนะครับแถบสีของ R ขอขอได้ข้ามไปแล้วกันฮะจะได้ไม่เสียเวลามากแถบสีง่ายมากนะครับดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาวไปท่องเอาแล้วกันนะอันนี้ออกกี่ข้อเดี๋ยวดูให้ หนึ่งสองสามข้อครับ มีสามข้อ คิดได้เนาะ อ่าโอเคผ่านนะครับ เคอร์ชอฟ มา เคอร์ชอฟก็ซิกมา E เท่ากับซิกมา ไอ อาร์ คาดว่าจะทำได้ทุกคนนะเพราะว่า มันมีตัวอย่างให้ดูเยอะนะครับนั่นก็ลองไปเปิดไอ้วิดีโอเก่าๆดูนะ ในข้อสอบก็จะยกตัวอย่างมาสักรูปหนึ่งนะครับรูปประมาณแนวอย่างเงี้ย ปึก แล้วก็จะมี ไอ หนึ่ง ด้านนี้ ไอ สอง ด้านนี้แล้วก็ ไอ สาม อ่าประมาณนี้ โอเคนะครับโจทย์มาก็ให้หาว่าไอเนี้ยเท่าไหร่ ไอ หนึ่ง เท่าไหร่ ไอ สอง เท่าไหร่ ไอ สาม เท่าไหร่ นะจะคิด ไอ สาม ได้นะครับคิดยังไงก็ลองมาดูนะ จากกฎ เค ซี แอล นะครับ Kirchhoff Current Law เนี่ยก็จะได้ว่าได้ว่าอะไรนะครับ I เข้ามีอะไรบ้างล่ะก็มี ไอ หนึ่ง ใช่ไหม บวกกับ ไอ สอง เนี่ย จะต้องเท่ากับ I ที่มันออกไปคือ ไอ สาม นะดูเรื่องเครื่องหมายให้ดีนะครับอะไรที่เป็นลบก็ใส่ลบไปด้วยนะ โอเคประมาณนี้ ขออนุญาตข้ามไปนะครับอ่าต่อมาเรื่องของ การดัดแปลงเครื่องวัด กาลวานอมิเตอร์ มันก็จะมีเป็นทฤษฎี เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ ทฤษฎีหนึ่งสอง สองข้อ ทฤษฎีสองข้อนะครับแล้วก็คำนวณสองข้อคำนวณก็ ไม่ยาก อ่าลองดูนะ ปึ๊บ อันนี้การต่อชันก็คือจะเป็นเรื่องของแอมมิเตอร์นะครับแอมมิเตอร์การต่อชันคำนวณก็จะคิดจาก V บน เท่ากับ V ล่าง นะ V บนก็คือจะมี ไอ จี นะครับที่มันผ่านตัวกัลวานอมิเตอร์แล้วก็ R ของกัลวานอมิเตอร์นะครับแล้วก็ ไอ เอส อาร์ เอส promotion นะแล้วก็มีกระแสนะครับที่มันผ่านเข้าไปก็จะคิดจาก ไอ จี อาร์ จี ส่วนด้วย ไอ เอส อาร์ เอส อ่าตามนี้นะครับ พระเอกของงานนี้ก็คือ อาร์ เอส ก็คือตัวชันเนี่ยโจทย์จะให้คำนวณว่าเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่ปรับแล้วเนี่ยมันจะมันจะต้องใช้ค่า R เนี่ยเท่าไหร่จึงจะได้ค่าตามที่ต้องการ นะเราก็ย้ายค่าไปเป็น ไอ จี อาร์ จี นะครับ ส่วนด้วย ไอ เอส ไอ เอส ตัวนี้จะคิดไม่ได้นะครับ แต่จะคิดได้จากการรวมกระแสเนี่ยก็คือเป็น I จะเท่ากับ ไอ จี บวกด้วย ไอ เอส ไอ เอส ก็จะมีค่าเป็นตัว I ลบด้วย ไอ จี ไอ จี นะครับ เรามาแทนเข้าไป อาร์ เอส จะเท่ากับ ไอ จี อาร์ จี ส่วนด้วย I ลบด้วย ไอ จี อันนี้คือเป็นสมการที่ต้องไปใช้นะมีข้อหนึ่ง อีกอันหนึ่งครับก็คือเป็น multiplier เอ่อ multiplier นะครับ เป็นการต่อเอา R เนี่ยมาต่ออนุกรมเข้าไปนะในเครื่องกัลวาโนมิเตอร์นะครับ คิดง่ายมาก V ใหม่ V ที่มันปรับใหม่เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ I วงเล็บนะครับ อาร์ จี บวกกับ R multiplier ตัวนี้คือ multiplier multiplier นะครับ ประมาณนี้ก็ไปดูในสมุดเอาละกันนะฮะ ไม่ยากไม่ยาก มีสองข้อ โอเค สุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายแล้ว คิดค่าไฟ อันนี้โอ้โหสุดยอด basic เลยนะฮะ เรียนแต่ม สาม นะครับ unit เท่ากับวัตต์คูณชมเชียงใหม่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่เชียงใหม่ วัตต์คูณกับชั่วโมงหารด้วย หนึ่งพัน แค่นี้นะฮะจบเลย ดูทวนเอาละกันนะครับ หมดแล้ว สามสิบ ข้อ เวลาชั่วโมงครึ่งนะครับ เวลาชั่วโมงครึ่งสอบวันแรกเลย อ่ะโอเคก็น่าจะจบแล้วล่ะนะที่เหลือนั่นเองก็ไปทบทวนเอานะครับ ขออวยพรให้โชคดีในการทำข้อสอบนะครับ ทุกวิชาเลยให้ได้คะแนนที่ดีๆ ทุกคนนะอวยพรให้โชคดีโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ